สวัสดีค่ะ เรามาพบกันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถเชฟโคโลราโดตัวรุ่น แอล ที นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวโลโก้เชฟตัวใหญ่ๆเลย ตอนนี้ของเชฟนะคะ ราคาปรับลงค่อนข้างจะเยอะ แต่เชฟเป็นรถที่น่าใช้มากเลยนะคะ ตัวนี้ จ้ะ เรามาดูรายละเอียดก่อนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแคปนะคะ รุ่นแคปตัวกระจกก็จะเป็นสีสีสีคือสีดำนะคะ คนละสีกับตัวรถ ตัวนี้เจ้าของซื้อป้ายแดงมานะคะ ตัวนี้แคปก็จะเปิดได้ จะเป็นตัวเตี้ยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้านะคะ แอร์แบ็กก็คือแอร์แบ็กคู่ พวงมาลัยสามก้าน ตัวนี้จะมี เอ บี เอส นะคะ ไฟสามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะคะ สูง สูงต่ำข้างหน้ารถได้เลย จ้ะ ตัวนี้มันจะเป็นหกเกียร์ คือเกียร์ถอยก็คือจะเล่นเกียร์ก็คือเกียร์ถอย เกียร์เกียร์หกเนี่ยก็ต้องกดของของของเชฟเนี่ยคือมันต้องกดกดลงอย่างนี้นะคะ ต้องยกกดลงนี้ มันเป็นตัวพิเศษ ตัวนี้มันจะเป็นหกเกียร์ก็คือเป็นตัวใหม่ของเชฟนะคะ เครื่องเสียง เครื่องเสียงตัวนี้ ซี ดี นะคะ ยู เอส บี เสียบได้อยู่ บลูทูธใช้ได้ เอ็ม พี สาม ใช้ได้ รับโทรศัพท์ในตัวรถได้ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า หลังคา หลังคาก็มีการใช้งานบ้างนะคะ เจ้าของซื้อป้ายแดงมารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเป็นรถเทิร์นนะคะ เป็นรถบ้านเลย ประตู ประตูตัวรถก็ประตูเดิมนะคะ ประตูเดิม รถจริงๆ รถคันนี้จริงๆน่าใช้อ่ะ แต่ว่ามันแบบ มันเป็นเชฟอะเนาะ พอมันเป็นเชฟปุ๊บราคามันก็เลยร่วง แต่ไฟแนนซ์ยังรับจัดอยู่นะคะ อ่า แคปเปิดได้สองข้าง นั่งสบาย สีขาว ตัวนี้จะเป็นเชฟโคโลราโดปีสิบสี่นะคะ ตัวนี้ สองจุดห้า ดีเซล ดอกยางได้อยู่แม็กเดิมจากศูนย์นะคะ ตัวนี้แม็กก็ยังไม่ได้แต่งมา ช่วงล่างก็คือช่วงล่างเดิมๆของของเชฟเลย ยางได้อยู่นะคะ แม็กขอบสิบหก สีขาว ตัวกระบะมีการใช้งานปกติ แต่รถอุบัติเหตุไม่มี ตัวนี้เข้ามาไม่ได้เก็บสีเลยนะคะ ตัวเชฟไม่ได้เก็บสีเลย ท่อเดิม ท่อก็ไม่ได้มีแต่งนะคะ ท่อเดิม ตัวรถเดิมๆเลย ไฟ ไฟมีสามตา นะคะ ไฟ ไฟเบรก ไฟมีสามตา แล้วก็ตัวรายละเอียด มีงาน มีการใช้งานของตัวรถปกติ แต่อุบัติเหตุไม่มีนะคะ ตัวนี้ สติกเกอร์ก็อยู่ครบของเชฟ ขึ้นลงนั่งสบายอยู่นะคะ นั่งลงนั่งสบาย ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆก็นั่งสบาย ไม่ติด ไม่ติดหลังคานะคะ ตัวนี้ คอนโซล คอนโซลตัวแผงประตูก็ยังเลี่ยมอยู่นะคะ ก็ยังไม่มีรอยใช้งานหนักมา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวฝากระโปรงนะคะ ตัวรถ รถมาไม่ได้เก็บสีเลยนะคะคันนี้ รถบางเดิมทั้งคันเลย ไหนปลดฝาโปรงก่อน ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิม ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงยังไม่มีแกะเลยนะคะ แกะทำสี แล้วก็กันความร้อนเดิมก็ยังอยู่ รอยอาร์ครอยอะไรเดิมหมดเลย คานเดิมนะคะ คาน คานน็อตก็ไม่มีแกะทำสี แผงแอร์หรือตัวเครื่องโลโก้ก็ยังอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะคะ ดีเซลเทอร์โบเครื่อง สองจุดห้า น็อตฝากระโปรงยังกลมหมดเลย ฝากระโปรงแทบ คือไม่ได้แกะ ไม่ได้แกะทำ แกะทำสีเลยดีกว่า ตัวนี้รายละเอียดของตัวรถนะคะ จะเป็นเชฟโคโลราโดตัว แอล ที ตัวนี้ราคาค่อนข้างจะถูกมากเลย สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน เดือนนี้ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ จากราคาเดิม สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตอนนี้เหลือ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ไฟแนนซ์ยังรับจัดอยู่นะคะ ลูกค้าเครดิตดี ประวัติดี ไม่ต้องดาวน์นะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท ออกได้ทุกอาชีพเหมือนกันนะคะ หลักๆก็คือถ้าเกิดลูกค้าอยากจะซื้อสดนะคะ ตัวนี้ได้ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เล่มพร้อมโอนได้เลย สนใจรายละเอียดติดต่อที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ search ได้เลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อฝ่ายขายนิดได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ขอบคุณนะคะ